สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะคะ มาดูแล้วนะคะ นาเราอืมพอมีน้ำอยู่นิดนึงนะแต่ แปลงสุดท้ายเราก็จะสูบนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีหลายแปลงแล้วที่มีน้ำเนาะเราก็ไม่ได้สูบทุกแปลงนะทุกคนเนี่ยวันนี้นะแม่พีมีตัวช่วยมาด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวนี้ต้อง
<laughs> โอ้ยไอ้ โอ้โห โอ้ยพลอยขอฟาดซะแล้วทุกคนโอ้ยพลอยฟาดใครเนาะ <laughs> อ่ะ ทีนี้เอา อย่างนี้ต้องฟาดมาซ่านะคะก็พอดีนะอ่าชวนน้องพลอยนะคะ มาเขาเรียกว่าอะไร เอ่อมาเรียนรู้นะคะวิธีนะคะถอนกล้านะคะก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรฝึกอาชีพให้กับตัวเองนะให้ให้รู้จักการ ทำมาหากินเนาะ ก็ว่า เนี่ยลูกเอ้ยกว่าพ่อแม่จะดำนาให้ลูกได้ทานกันมันเหนื่อยขนาดไหนพลอยเป็นไง
ขัดดูขัดหลังหมดเลย
ขัดตูดขัดหลังมาสั้น เอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยอย่าฟาดแรงนะคอหักนะอ้วน
ได้
เดี๋ยวกล้าแม่คอหักมาแล้วทุกคนแต่ก็ถือว่าโอเคนะกล้าเราถอนง่ายใช่ไหมอ้วนถือว่าถอนง่ายนะทุกคนมาเดี๋ยวแม่ก็จะไปช่วยฟาดนะทุกคนนี่เราก็มาถอนกัน sample ก่อนเนาะคือพรุ่งนี้เราก็จะเอาพนักงานมาด้วยนะทุกคนนี่กล้าเราก็ยาวมากเลยนี่ นี่นะคะ อันนี้ยังไม่ฟาดนะทุกคน <laughs> แต่พรุ่งนั้นฟาดแล้ว นี่นะคุณเราก็มา sample กันก่อนว่ากล้าเราถอนยากหรือถอนง่ายนะ พรุ่งนี้ก็ นะคะพากันมาลุย โอเคนะนุ่นน้องพลอยก็เป็นอยู่นะคะเขาถามว่าไงนะแม่เหนื่อยไหมว่าสั้นนะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะ ของชีวิต นี่ ว้า <laughs> ไอ้อ้วน <laughs> โอ้ มืออ้วนวันนี้นะทุกคนเพราะเหตุใดจึงได้มาถอนกล้าเพราะว่าทางโรงเรียนเขาเตรียมงานนะคะต้อนรับองคมนตรีจะมาที่โรงเรียนนะคะก็เลยหยุดจนถึงวันไหนลูก
วันพฤหัส
โอ้ดำนาช่วยกันพอดีเลย <laughs> เนี่ยนะอ่ะไปเราก็ช่วยกันนะคะน้องพลอยก็มาช่วยฟาดแล้ววันนี้ โอเคไป ฟาดกันเลย ฟาดยังไม่ยั้ง
ฟาด ฟาด
นี่แถวนี้มันจะลากสั้นมากเลย อืม อันไหนสั้นอันยาวอ้วน
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
หนูเอารวมหมดเลย
โอ้ มันปนปนเลยไปมาหมดแล้ว แกไม่เป็นไร ถอนไปก่อนเลยแม่ มา ลุ้นกันเราจะได้กี่มัดวันนี้ เนี่ยแต่รากมันสั้นมากเลยนะอ้วน เวลาวางก้าก็ไขว้กันไปไขว้กันมา เวลาจับก้ามันจะได้จับง่าย โอ้ให้เยี่ยมหันน้ำแล้วหลุน
ไหน
ไง เยี่ยมไปมันหลุนลงไปทั้งนั้น แม่เอาน้ำมามัดลงดูนะ เออเขาเหยียบโมโป่งน้ำละอุ่นแล้วมันละลง ลุ้นกันเราจะได้กี่มัดวันนี้อ้วน
โอ้ยตกหลุมตกหลุม
<laughs> มัดกาก็ไม่ได้มัดแต่หึงมันจะเป็นก็เลย ดูมัดกาจะมัด
มันจะมาค่ะ
โอ้ยไม่เป็น ไม่เป็นลูกมัดกาไม่ต้องมัดถอนก็พอ แล้วมันจะไม่เป็นขนาดแม่ก็ยังไม่เป็นเลย เอ้ยถอนเลย
ครับมาม่า
<laughs> เหนื่อยลูกเอ้ยชีวิตชาวนา เป็นข้าวให้เราได้กินกัน เล็กไปนะ เล็กไปใส่อีก แต่มื้อนี้บรรยากาศดีนะไม่ร้อนแล้วก็ไม่ ฝนไม่รินเลย แต่ก็รอให้ตกนะแมลงตกนะ อ้วนนี่ไงผลงานอ้วน
ได้แล้วหนึ่ง
ดูโชว์หน่อย <laughs> ได้แล้วหนึ่งมัด วางไว้เลยลูก เออเอาเอาเสื้อน้ำไปเลย
นะ
ต้องขึ้นโพน ขึ้นโพนมันก็เหี่ยวใช่ลูก
อืม
เออ อ้าวก็เป็นตึงตึงมันกระมังกะ จะได้ เมื่อยบ่
หมวกเปียกหมดเลย
<laughs> กาแม่ใส่จะมัดยังอยู่เด้อ มันจะมัดไหนเด้อ แน่มาที่สองตามมาอ้วน ชิบ ลุ้นกันเราจะได้ยี่สิบมัดไหมวันนี้ โอ้แสงแดดเริ่มมาแล้ว
ว้าว สวยมาก โอ้ร้อน
อืม พ่อนะก็ให้พ่อไปเอา ท่อมาวางไว้
แม่รู้ไหมว่าตอนที่หนูอยู่โรงเรียนคุณครูอะ พาดำนาด้วยนะ
บอก
ใช่
โอ้ ก็สอนวิชาอะไรนะ เออเรียกว่าอะไร
การงานอาชีพ
การงานคือการชีวิตบ่
การงานอาชีพ
อ๋อการงานอาชีพบ่ เอออยู่โรงเรียนก็ได้ทำหมดแล้วลูกมันก็ต้องเรียนรู้ ติ๊กไม้ติ๊กมือเด้ กาอุ่นบ่ว่าอุ่นก็ตึกกะถูกนะ เนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวจะมานั่งเดี๋ยว
เดือดร้อนนะ โอ้ยหนูก็หลอกได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ก็ดีกว่าไม่ช่วยกัน
ออกกำลังกายนิดนึง
นี่อ้วน มาแล้วสี่มัด โอเค โอ้ลืมเลยนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนโอ้โหยาวเลย